เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ 28 พฤษภาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวของมาริอุส คุนยาแนวรุกจากวูฟแฮมตันครับที่เพิ่งจะมีข่าวว่าทีมม้าป่าเนี่ยเพิ่งจะปฏิเสธการขอแบ่งจ่ายเงินค่าตัว 62.5 ล้านปอนด์ออกเป็น 5 งวดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับดีลของดาวเตะทีมชาติบราซิลจนทั้งสองสโมสรเนี่ยต้องหาทางลงกับดีลนี้กันใหม่แต่ทั้งนี้ครับล่าสุดทางคริสเวเลอร์สายข่าวแมนยูของเดลี่เมลสื่ออังกฤษก็ได้ออกมายืนยันนะครับว่าการเจรจาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็วูฟแฮมตันตอนนี้เนี่ยได้ข้อสรุปที่ลงตัวแล้วครับอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะขอแบ่งจ่ายเงินค่าตัวของมาเดอุส คุนยาจำนวน 62.5 ล้านปอนด์ที่ว่าไปนั้นออกเป็น 3 งวด หรือว่าเป็นการแบ่งจ่ายปีละครั้งก็คือจ่ายซัมเมอร์นี้ทันที 1 งวดและต่อไปนะครับก็จะเป็นในซัมเมอร์ 2026 และก็ซัมเมอร์ 2027 ตามลำดับส่วนเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวครับก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือสัญญายาว 5 ปีและก็ออปชั่นขยายอีก 1 ปีตามที่มีการตกลงกันไว้ก่อนหน้าและทางคริสวีเลอร์นะครับก็ได้คาดว่ามาเดอุส คุนยาจะเดินทางมาตรวจร่างกายที่แมนเชสเตอร์ภายในสัปดาห์นี้ด้วยและก็จะได้รับสวมเสื้อหมายเลข 10 ต่อจากมาคัส แรดฟอร์ดส่วนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วสุดอาจจะเป็นช่วงสัปดาห์หน้าเลยครับซึ่งใครที่กำลังลุ้นกับดีลนี้อยู่ว่าจะเปิดตัวตอนไหนก็อดใจรอกันหน่อยนะครับสำหรับดีลของมาเดอุส คุนยา รายงานต่อมาของคริสวีเลอร์ครับมากันต่อที่เรื่องราวของบรูโน่ เฟร์นันเดสกัปตันทีมที่กำลังมีข่าวลือร่วมกับสโมสรอัลฮิลาลยักษ์ใหญ่ของซาอุดิอาระเบียอย่างหนักและโดยเฉพาะกับช่วงเวลาที่ใกล้เส้นตายกำหนดการย้ายทีมของเจ้าตัวที่ต้องตัดสินใจหลังล่าสุดนะครับอัลฮิลาลนะแจ้งว่าพวกเขาจะรอการตัดสินใจของบรูโน่ เฟร์นันเดสได้ไม่เกิน 72 ชั่วโมงหรือว่า 3 วันให้หลังจากนี้สำหรับการตอบรับข้อเสนอย้ายไปร่วมทีมพวกเขาครับซึ่งในข้อเสนอของอัลฮิลาลนั้นก็ตามที่เคยรายงานไปก่อนเลยก็คือพวกเขาเนี่ยจะให้ค่าเหนื่อยจำนวน 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์สำหรับบรูโน่ เฟร์นันเดสตลอดเวลาสัญญา 3 ปีรวมเป็นเงินกว่า 200 ล้านปอนด์และทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จะได้ค่าตัวจากการปล่อยบรูโน่ที่จำนวน 100 ล้านปอนด์ด้วยกัน อีกรายงานของคริสวีเลอร์ครับเป็นเรื่องราวของอเลฮันโดร กาไนโชที่กำลังมีปัญหาขัดแย้งกับรูเบน อาโมริมมาตั้งแต่หลังจบเกมนัดชิงยูโรปากับสเปอร์จนมีข่าวว่าเจ้าตัวน่ะเตรียมจะโดนปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วซึ่งประเด็นนี้ครับต้องย้อนไปหลังจบเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้สเปอร์ 1-0 ทางฝั่งอาโมริมเนี่ยก็ตอบคำถามผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับว่าทำไมอเลฮันโดร กาไนโชถึงเป็นตัวสำรองซึ่งอาโมริมนะครับก็ตอบประมาณว่าเกมรอบก่อนกับบิลเบานั้นกาไนโชได้เล่นตัวจริงและก็มีโอกาสได้หลุดเดี่ยวแต่ทว่าก็ยิงออกซึ่งที่อาโมริมพูดไปนั้นก็แค่อยากจะสื่อว่านักเตะทุกคนก็เล่นดีและก็แย่ได้ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรอง ส่วนในฝั่งอเลฮันโดร กานาโชครับที่ให้สัมภาษณ์กับสื่ออาร์เจนตินาบ้านเกิด ก็พูดประมาณว่าที่ผ่านมาเขาลงช่วยทีมทุกรอบไม่ว่าจะเป็นรอบ 16 ทีม รอบ 8 ทีม และก็รอบรองชนะเลิศ ก็เล่นตัวจริงมาตลอด แต่ว่าในเกมนัดชิงเขาเองก็ไม่รู้ทำไมว่าได้ลงเล่นแค่ 20 นาที ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร และก็จะขอไปพักผ่อนก่อนในช่วงซัมเมอร์และอนาคตค่อยว่ากันอีกทีซึ่งต่อประเด็นนี้แหละครับล่าสุดทางคริสวีเลอร์ก็เผยว่าเหตุการณ์ในห้องแต่งตัวหลังจากนั้นรูเบน อาโมริมโกรธมากๆเลยครับและก็ได้ประกาศไล่อเลฮันโดร กานาโชออกจากทีมทันทีต่อหน้ากลุ่มนักเตะทุกคนในห้องแต่งตัวณขณะนั้น ประมาณว่าไปสวดมนต์ไว้เยอะๆเถอะเองภาวนาหาทีมใหม่ให้ได้เลยละกันซึ่งนี่ครับคือประโยคที่คริสวีเลอร์ได้ข่าวจากวงในว่าอาโมริมเป็นคนพูดออกมาจริงๆและต่อเรื่องนี้ครับก็ตรงกับที่ดาวิดออนสตีนเทียหนึ่งจาก The Atlantic ระบุข่าวแตกหักระหว่างอาโมริมกับกานาโชหลังเกมนัดดังกล่าวด้วย ไปต่อกันที่ข่าวความสนใจในตัวเอเบเรชีเอเซ่แนวรุกตัวเก่งจากคริสตัลพาเลซบ้างครับที่ตามมาติดๆกับความสนใจในตัวไบรอันเอมเบอร์โมจากเบรนท์ฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยติดตามรายงานของทางร็อบดอลสันในข่าวจาก ESPN นะครับได้มีการเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เพิ่มชื่อของเอเบเรชีเอเซ่เข้ามาอยู่ในลิสต์การเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้แล้วอีกหนึ่งรายครับซึ่งนี่ก็คือหนึ่งในตัวเต็งที่ทัพผีแดงของเรากำลังตัดสินใจซื้อเข้าร่วมทีมในตำแหน่งเบอร์ 10 และจากคำอ้างอิงของร็อบดอลสันนั้นดีลของเอเบเรชีเอเซ่จะแยกออกจากดีลของแบรนด์เอมเบอร์โมที่แมนยูไนเต็ดกำลังพิจารณาอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับดังนั้นในเคสนี้ครับก็หมายความว่าหากแมนยูไนเต็ดซื้อแบรนด์เอมเบอร์โมมาร่วมทีมจริงมันก็จะมีสิทธิ์ที่จะซื้อเอเบเรชีเอเซ่เพิ่มอีกหนึ่งคนด้วยอย่างไรก็ตามนะครับในลิสต์หมายเลข 10 ของแมนยูไนเต็ดก็ยังมีอีกหลายคนในตอนนี้โดยเฉพาะกับในรายของรายันเชอร์กี้ของลียงที่กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งแต่ทว่าสำหรับแนวรุกจากลียงรายนี้นะครับตามข่าวลือล่าสุดทีมเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็กำลังให้ความสนใจเช่นกันและฝั่งทีมแมนซิตี้นะครับก็ได้เริ่มพูดคุยกับตัวแทนของนักเตะไปแล้วด้วย ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวในดีลของเจดอนซันโชที่กำลังเล่นแบบยืมตัวกับเชลซีตอนนี้บ้างนะครับซึ่งโดยรวมนักเตะเนี่ยก็ถือว่ามีผลงานที่ดีและก็เป็นกำลังหลักของเชลซีมาโดยตลอดตั้งแต่ย้ายไปที่นั่นอย่างไรก็ตามครับตลอดที่ผ่านมาก็มีข่าวลือออกมาเรื่อยๆว่าเชลซีอาจจะไม่ตัดสินใจซื้อขาดเจดอนซันโชร่วมทีมถึงแม้พวกเขามีออปชั่นบังคับที่ต้องซื้อขาดในราคา 25 ล้านปอนด์ก็ตามแต่พวกเขาจะยอมผิดสัญญาและก็จ่ายค่าปรับ 5 ล้านปอนด์แทนและก็ส่งนักเตะกลับสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทั้งนี้ครับต่อเรื่องดังกล่าวล่าสุดนักข่าวได้ถามถึงอนาคตของเจดอนซันโชโดยตรงกับทางเอนโซมาเรสกากุนซือของทีมสิงห์บลูเชลซีว่าเขาต้องการจะเก็บปีกทีมชาติอังกฤษวัย 25 ปีไว้กับทีมต่อหรือไม่นั้นซึ่งทางมาเรสกานะครับก็ได้ชี้แจงเอาไว้ว่าในอีก 24 ชั่วโมงหรือว่า 48 ชั่วโมงข้างหน้าเราจะคุยเกี่ยวกับอนาคตแต่ก็ยังไม่มีการตัดสินใจในรายของเจดอนซันโชหรือว่านักเตะคนอื่นๆแต่อย่างใดนะทั้งนี้ครับคงต้องลุ้นกันต่อไปว่างบก้อนแรก 25 ล้านปอนด์เราจะได้จากเชลซีเลยหรือไม่เพื่อนำมาโปะเสริมทัพให้กับรูเบนอาโมริมครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของปีเตอร์คลาวช์อดีตกองหน้าร่างโยงนะครับต่อเรื่องราวของอเลฮันโดร กานาโชที่กำลังเป็นประเด็นในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ณตอนนี้ หลังเจ้าตัวเนี่ยแสดงอาการไม่พอใจกับการจัดทีมของรูเบน อาโมริมในเกมรอบชิงยูโรปาที่ผ่านมา ด้วยการให้สัมภาษณ์แบบไม่พอใจเล็กน้อยกับสื่อบ้านเกิด จนสุดท้ายนะครับก็มีข่าวหลุดออกมาว่าเขาโดนเฉดหัวพ้นทีมทันที ด้วยการเตรียมถูกปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่ปีเตอร์คลาวช์ก็มองว่าการนาโชนะพูดเกินเลยไปหน่อยครับ และก็ควรจะไปเคลียร์กันหลังสื่อมากกว่า และการพูดแบบนั้น มันก็เป็นการบั่นทอนอำนาจของโค้ชไปในตัวด้วย ซึ่งเขาก็ได้กล่าวว่า ผมคิดว่ากับนาทีที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมแบบนั้น ซึ่งมันก็เป็นการบั่นทอนอำนาจของผู้จัดการทีมไปอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะ มันชัดเจนว่าเขาไม่ได้ไปต่อกับทีมแน่ๆ คุณไม่สามารถพูดถึงผู้จัดการทีมแบบนั้นได้เด็ดขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่เขากำลังพยายามหาความมั่นคงให้กับตัวเองอยู่ และก็พยายามซื้อใจแฟนบอลให้อยู่เคียงข้างเขา แต่ถ้าว่าคุณกลับออกมาพูด และก็ทำให้ผู้จัดการทีมรู้สึกผิดหวัง และก็ตั้งคำถามถึงความคิดและก็ความเห็นของเขาในการเลือกทีมต่อไปสำหรับผมแล้วนั่นเป็นการบั่นทอนความสามารถของผู้จัดการทีมอย่างสิ้นเชิงเลยนะ และผู้จัดการทีมอย่างอโมริมจะต้องแสดงอำนาจของเขาออกมาทันที หากคุณไม่จัดการกับเรื่องนี้ตั้งแต่เนิ่นๆ เรื่องนี้นะอาจจะแพร่ระบาดไปทั่วห้องแต่งตัว ซึ่งมันก็ไม่ดีเลย เขาเป็นนักเตะดาวรุ่งฝีเท้าเยี่ยม หลายคนก็ทราบดี แต่คำพูดเหล่านั้นจะย้อนกลับไปทำร้ายตัวเขาเอง และเขาก็ต้องย้ายออกจากทีมด้วย ผมเองก็คิดนะว่าอาโมริมน่าจะส่งอเลฮันโดร กานาโชลงสนามไปเร็วกว่านั้น และผมก็ไม่คิดว่าการเล่นของเมสันเมาท์จะได้ผลเลยในเกมรอบชิงชนะเลิศนั้นนะและบางทีเขาควรจะเลือกส่งอเลฮันโดร กานาโชลงสนามเป็นตัวจริงด้วยซ้ำแต่ถ้าว่าเรื่องพวกนี้ก็ต้องอยู่ในทีม คุณไม่สามารถพูดเรื่องนี้ออกสื่อได้หรอกนะ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 28 พฤษภาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ